หนึ่งเรื่องราวที่เราจะได้ดูเนี่ยกำลังจะมาแล้วก็คือพนมนาคาครับคุณผู้ชม
โอ
แล้วทีนี้เมื่อวานนี้มีพิธีบวงสรวงพญานาค
้ โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการครับ ผมบอกเลยครับว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คนไทยต่างเคารพนับถือนะครับเมื่อวานนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าทั้งทีมงานเองผู้ใหญ่ผู้บริหารนะครับแล้วก็รวมไปถึงเหล่านักแสดงจากพนมนาคานะครับทั้งตีพลพัฒน์เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นแล้วนะน้องเพชรโบราณินนะหญิงหญิงสรุชาก้องวิทยาและอีกเยอะแยะมากมายครับจัดพิธีบวงสรวงพญานาคอย่างยิ่งใหญ่ที่หน้าตึก
นี่ฮะ นี่ฮะ ครับ
GMM แกรมมี่นี่คุณบอยถกลเกียรติพี่ป้อนนิพนธ์ผิวเนนโอ้โหมาเต็มฮะ
โอ้ คือเมื่อวานนี้หลายคนมีโอกาสเดินผ่านไปผ่านมาทั้งคนไทยทั้งต่างชาติหลายคนถึงขั้นหยุดดูนะ
ต้องหยุดดูอ่ะคุณ
แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นพิธีบวงสรวงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมในงานเนี่ยนะมีทั้งการขออนุญาตขอพรขอขมากรรมในการทำงานตลอดช่วงการถ่ายทำที่ผ่านมาด้วยคือตอนนี้ปิดกล้องไปแล้วแต่ทีมงานไม่ละเลยเรื่องนี้นะอ่ะให้ดูภาพบรรยากาศสักหน่อยไหมฮะเพราะมันมีเรื่องของความขลัง
ใช่โอ้ดูดิ ดูหน่อยดีกว่า
มีมนต์เสน่ห์รวมถึงการถวายรำขอขมากรรมด้วยทุกอย่างงดงามและอ่อนช้อยมากๆฮะ
อุ้ยคุณผู้ชมดูแล้วขนลุกเลยนะเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆเพราะว่ามีการเปลี่ยนชุดในการรำโชว์รำถวายเนี่ย
ครับ
5ชุดคุณผู้ชมคิดดูว่าคนที่ได้อยู่ละแวกนั้นหรือว่าได้อยู่ในงานเนี่ยผมว่ามันเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเหมือนกันนะ
คือคนรอบๆงานเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ว่ายิ่งใหญ่อลังการเขาตกใจแล้วก็ประทับใจแล้วนะ
โอ้ ครับ ใช่สวยมาก
คนในงานบ้างเราไปพูดคุยมาแล้วคุณผู้ชมฮะทั้งผู้กำกับพี่สันศรีแก้วหล่อพี่เกศพิมมาดา
คนเขียนบท
ทีมนักแสดงนี่เราไปขอคุยเลยว่าหลังจากได้เข้าร่วมพิธีนี้แล้วความรู้สึกความประทับใจความขลังมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ละครถ่ายปิดกล้องไปแล้ว แล้วก็กำลังอยู่ในช่วง post production แล้วก็ น่าจะเร็วๆนี้กำลังจะได้ on air มีความเกี่ยวข้องกับทีมงานหลาย ๆ ฝ่ายหลาย ๆ คนไปอีกมากมากมากกว่า production ที่เคยทำอยู่ ก็เลยมีความคิดกันว่าอ่ะงั้นมาบวงสรวงร่วมกัน เราจะได้ ลงเรือลำเดียวกัน
ก็เมื่อกี้ยังคุยกับพี่สันอยู่เลยค่ะว่าพิธีสุดท้ายที่เรื่องสุดท้ายที่เราทำพิธีใหญ่ที่สุดขนาดนี้ก็น่าจะพิศวาส แล้วก็มาเรื่องนี้ที่ทำพิธีใหญ่มาก ก็หวังว่าละครจะประสบความสำเร็จ
ก็ดีใจจริงๆที่เหมือนเราได้ขอขมาเทพด้วยขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ เราอาจจะล่วงเกินไปโดยต่อหน้าหรือลับหลังที่เราไม่รู้ก็รู้สึกดีมากๆที่ได้ทำครับผม
ผมกับพี่ตรีบทเวลาต่อสู้กันหรือว่าเจอกันมันค่อนข้างรุนแรงอะไรเงี้ยแล้วพอมาเป็นวันนี้มันก็เหมือนกับการขออโหสิกรรมที่แบบเหมือนเป็นทางการพอสมควรอะไรเงี้ยครับก็สบายใจขึ้นอะไรเงี้ยครับ
หวังใจว่าทุกคนจะชอบนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับความสนุกข้อคิดแล้วก็ทั้งความเชื่อและความไม่เชื่อทั้งความศรัทธาและไม่ศรัทธานะครับก็ยังไงก็ฝากละครพนมนาคาด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่พนม
โหผู้ชมมีหนึ่งเรื่องที่อยากจะบอกเมื่อวานนี้ตอนที่ทำพิธีบวงสรวงเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยแล้วก็มีการขอขมาตลอดพิธีเนี่ยมีฝนตกลงมาครับแต่พอพิธีจบปั๊บ
ครับ
ฝนหยุดเลย
เฮ้ย พอดีเป๊ะเลย
ไม่น่าเชื่อนะผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพญานาคกับน้ำไหม
อ๋อ
อันนี้ผมคิดไปเองนะ ผมคิดไปเองนะแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าพญานาคกับน้ำอาจจะเป็นสิ่งที่คู่กันแต่ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ปังแน่นอน
เป็นไปได้เป็นไปได้ ผมชอบที่นักแสดงกับทีมงานทุกคนเมื่อกี้พูดพร้อมกันว่าขอต้อนรับเข้าสู่ขนลุกเลยนะคุณผู้ชมฮะหลายคนมีโอกาสได้เห็นภาพบางส่วนในปรากฏการณ์วันสนั่นจอไปแล้ว
โอ้ ใช่ โอ้ ฮะ
หลายๆคนอยากดูมาแล้วดูมาอย่างนี้เลย
อุ้ย ตีพลพัฒน์อย่างเท่
คุณผู้ชมครับผมบอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้เรื่องนี้เร็วๆนี้ช่องวัน31พนมนาคานะฮะ
พอตกอุ้มพี่
ดูดิทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเราไม่มีแบบว่า
ดูดิ CG แบบ
หย่อนเลยอะเราเต็มที่ทุกจุดอะ
แล้วเดี๋ยวคุณดูนะผิวที่มันจะกลายเป็นเกล็ดอะ โห CG แบบ
ผมรอดูฉากนี้
เลิศมาก
โอ้โห
อยากให้ดูจริงๆครับ
งู คนกลัวงูอาจจะต้องแบบว่าเกรงนิดนึงนะ
เออ
เพราะว่าเรื่องนี้จัดเต็มจริงๆคุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราได้ประกาศไปในงานปรากฏการณ์วันสนั่นจอนะฮะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.